ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนใจชายูนิมาเต้หรือที่เราเรียกว่าชาอารมณ์ดีเชื่อมั่นเลยว่าทุกคนจะชอบเพราะมันเป็นชาที่มีประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพหลายอย่างเลยนะคะช่วยทั้งเรื่องของระบบเลือดระบบสมองเรื่องระบบการเผาผลาญด้วยยกตัวอย่างงานวิจัยค่ะว่าดื่มแล้วทำให้มีความสุขมากขึ้นทำโดย Oxford Brookes University ค่ะ ชายูนิมาเต้ค่ะทำมาจากชาเยบามาเต้ซึ่งที่อเมริกาใต้เนี่ยฮิตมากเลยนะคะเขาเรียกว่า Drink of God เป็นเครื่องดื่มของพระเจ้าซึ่งเป็นชาที่คนที่มีศักยภาพหรือเราเรียกว่า high performers เนี่ย ดื่มกัน ดังนั้นเมื่อคุณเริ่มดื่มยูนิมาเต้ค่ะมาอยากให้สังเกตความรู้สึกแรกค่ะสัมผัสแรกของการดื่มยูนิมาเต้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแรกเนี่ยดื่มแล้วคุณรู้สึกแบบนี้หรือเปล่ารู้สึกตื่นตัวกระปรี้กระเปร่ารู้สึกสมองปลอดโปร่งอารมณ์ดีมีสมาธิและรู้สึกไม่หิวลดความอยากอาหารได้การดื่มชายูนิมาเต้ให้ได้ประโยชน์ที่สุดนะคะจริงๆดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นตามความชอบก็ผสมกับน้ำสักประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อย มิลลิลิตรก็ได้หรือจะมากกว่าแล้วแต่ความความเข้มข้นว่าชอบยังไง โดยส่วนตัวมาเป็นคนชอบกินน้ำอุณหภูมิธรรมดาแต่วันนี้มีทิปมาฝากถ้าอยากที่จะให้ได้ประโยชน์มากขึ้นดื่มกับน้ำร้อนก็ได้นะคะที่อุณหภูมิ หกสิบห้าถึงแปดสิบ องศาค่ะมันจะช่วยทำให้ ละลายได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้สารสกัดสำคัญของเยบามาเต้ออกมามากขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ถ้าเกินแบบน้ำอุณหภูมิเกิน แปดสิบห้า มันจะออกจะขมกว่าปกตินิดนึง และดื่มช่วงไหนดีก็แนะนำดื่มตอนท้องว่างจริงๆก็เหมือนดื่มเหมือนดื่มชากาแฟถ้าโดยส่วนตัวเราจะดื่มตอนเช้าเพราะเราทำ ไอ เอฟ ใช่ไหมคะตื่นมาก็จะอาบน้ำแล้วก็หลังจากนั้นก็จะดื่มยูนิมาเต้มันเป็นการเริ่มต้นวันทำให้เราสมองปลอดโปร่งอารมณ์ดีแต่เช้าอ่ะมันก็จะดีทั้งวันไงคะดังนั้นเพื่อนๆดื่มแล้วรู้สึกยังไงแชร์กันได้นะคะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ